สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายแคร์นะครับ วันนี้นายแคร์จะสอนวิธีการเชื่อมกล้องมือถือนะครับ ผ่านแอป XMeye นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราทำการเตรียมเครื่องบันทึกให้เรียบร้อยเลย อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ คือทำการเสียบสายแลนตัวเนี้ยเราต้องเช็คด้วยนะครับ ว่าสายแลนเราเสียบแน่นหรือเปล่า ในส่วนต่อไปจะเป็นตัว Channel นะครับ ตัวกล้องจะขึ้นอยู่กับเครื่องบันทึกลูกค้าว่าติดตั้งกล้องจำนวนกี่ตัวนะครับ สายต่อไปนี้จะเป็นสาย power นะครับผมจะเป็นสายไฟเลี้ยงของเครื่องบันทึกนะครับทำให้เครื่องมีไฟในการทำงานนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่จอกันเลย เสร็จแล้วกดคลิกขวาครับ เลือกตัวช่วยการสร้างเริ่มต้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยการสร้างเริ่มต้นกดต่อไปได้เลยครับ ทดสอบกล้องครับต่อไปครับ ตัวนี้ก็เป็นช่วงเวลาครับ time zone เราตั้งเรียบร้อยแล้วกดต่อไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นการ test ครับ เป็น test พวก gateway เครือข่าย DNS ตัวนี้เราสามารถกดลองอีกครั้งได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะ test เครือข่ายว่าระบบมันถูกต้องหรือเปล่า ในส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านจริงๆนะครับ ให้เราทำการลองเช็คสายแลนครับ หรือไม่ก็ลองกดตรงเมนูเครือข่ายดู แล้วก็ลองเช็คดูว่าตรง DHCP ตัวเนี้ยของเราทำการติ๊กหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้ติ๊ก เสร็จแล้วให้กลับมาหน้า test ระบบเหมือนเดิมครับ มาทดสอบเครือข่ายใหม่อีกรอบหนึ่ง อย่างความถูกต้องนะครับที่โอเคก็คือจะเป็นสถานะที่ปกติ เสร็จแล้วกดต่อไปได้เลยครับ อันนี้จะเป็นหน้า QR code นะครับที่เราทำการไปสแกนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยทำการเปิดแอป XMeye ครับผมทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยเปิดเลยครับ ตอนนี้ลูกค้าทำการล็อกอินเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกดที่รูปบวกด้านบนขวามือได้เลยครับ เสร็จแล้วเลือกตรงที่สแกน QR code ครับนำกล้องตัวนี้ไปสแกนที่หน้าจอได้เลยครับ ตรง QR code ของเราเสร็จแล้วจะมีข้อมูลได้ขึ้นมา กล้องก็จะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เรามาลองเปิดดูกล้องกันแบบภาพแบบสดๆกันเลยครับผม ภาพสดๆโอเคเลยครับ ไวมาก ตอนนี้เราก็สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวากล้องมีกี่ตัวเปิดได้หมดเลยครับ กล้องตัวนี้สามารถเปิดได้สูงสุด 16 ตัวครับ เราจะลองเปิด 16 ตัวให้ดูอาจจะเรามาลองเปิด 9 ตัวให้ดูนะครับผม เพราะว่าจอ Channel เราจะเป็น 8 แต่สามารถเปิดได้ 9 ตัว ครับในแคร์ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ